คุณเคยสงสัยไหมว่าการทำบุญที่เราคิดว่าดีที่สุดบางครั้งกลับไม่ได้ให้ผลบุญมากอย่างที่ใจเราคาดหวัง เรามักเข้าใจว่าการบริจาคเงินการถวายสังฆทานหรือการทำบุญใหญ่ๆจะทำให้เราได้บุญมากที่สุดแต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้น เพราะบุญที่แท้จริงไม่ได้วัดจากจำนวนเงินหรือความยิ่งใหญ่ของสิ่งของแต่ถูกวัดจากใจของผู้ให้ ใจที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวแม้จะทำบุญด้วยเงินก้อนใหญ่ก็อาจให้ผลบุญน้อยกว่าที่คิดเพราะความตั้งใจของเราต่างหากที่เป็นหัวใจของบุญ บางครั้งเราทำบุญเพียงเพื่อให้คนอื่นเห็นเพื่อให้ตัวเองดูดีหรือเพื่อให้คนอื่นยกย่อง นั่นไม่ใช่บุญที่แท้จริง บุญแท้เกิดจากความบริสุทธิ์ของใจจากความรักความเมตตาและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น แม้จะทำเพียงเล็กน้อยแต่หากใจเราบริสุทธิ์เต็มเปี่ยม บุญนั้นกลับยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราคาดคิดการทำบุญแบบไร้สติหรือทำด้วยความคิดว่าต้องได้ผลตอบแทน ก็เปรียบเสมือนการรดน้ำต้นไม้ด้วยน้ำขุ่น ต้นไม้อาจโตแต่ไม่งดงามไม่สดใสเท่าที่ควร การทำบุญด้วยความคิดว่าใครจะเห็นใครจะชมจะไม่ได้สัมผัสถึงความสุขที่แท้จริง และบุญนั้นก็ไม่ได้สะสมในใจเราอย่างแท้จริง
บุญที่ได้ผลจริงมักเกิดจากความตั้งใจที่เงียบสงบ จากการช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จากการให้โดยไม่ต้องการให้ใครรู้ เพราะใจที่บริสุทธิ์นั้นเองคือที่เก็บบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บางครั้งการให้เพียงรอยยิ้มการให้คำพูดที่ดีการฟังด้วยความตั้งใจ แม้เป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับโลกนี้ กลับสร้างบุญใหญ่ในใจเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ลองมองดูตัวเองว่าการทำบุญของเรา เต็มไปด้วยความจริงใจหรือเพียงภาพลักษณ์ เต็มไปด้วยเมตตาหรือเต็มไปด้วยความต้องการ เพราะทุกการกระทำแม้จะเล็กน้อยแต่ใจของเราจะกำหนดผลบุญนั้น อย่าลืมว่าบุญที่แท้จริงไม่ได้วัดด้วยเงินแต่ด้วยคุณภาพของใจ และเมื่อใจบริสุทธิ์แม้เพียงสิ่งเล็กน้อยก็สามารถสร้างความสุขให้ทั้งตัวเราและผู้อื่นได้อย่างมหาศาล การทำบุญไม่ใช่เพื่อให้ใครเห็นไม่ใช่เพื่อให้ใครยกย่อง แต่เพื่อชำระใจเราให้บริสุทธิ์ เพื่อให้เรารู้จักความรักความเมตตาอย่างแท้จริง เพราะนั่นคือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ไม่มีวันเลือนหาย และเมื่อเราทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ผลบุญนั้นจะตามเราไปในทุกลมหายใจทุกก้าวเดินและทุกนาทีของชีวิต แม้สิ่งเล็กน้อยที่เราทำวันนี้ ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเราและผู้อื่นไปตลอดกาล เพราะบุญแท้ไม่วัดจากขนาดแต่วัดจากใจ และใจที่ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนคือที่สุดแห่งความสุขอันแท้จริง คุณเคยสงสัยไหมว่าการทำบุญที่เราคิดว่าดีที่สุดบางครั้งกลับไม่ได้ให้ผลบุญมากอย่างที่ใจเราคาดหวัง เรามักถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าการทำบุญคือสิ่งดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่จะนำความสุขและโชคลาภมาสู่ชีวิต เราจึงพยายามทำทุกอย่างให้มากที่สุด ทำทุกอย่างให้ใหญ่ที่สุด ทำทุกอย่างให้ใครเห็นที่สุด บางครั้งเราก็รีบไปทำบุญ โดยไม่ทันตั้งใจบางครั้งก็ทำเพราะเห็นคนอื่นทำ ทำเพราะสังคมคาดหวัง หรือทำเพราะอยากได้สิ่งตอบแทน แต่คุณเคยสังเกตไหมว่าหลังจากทำบุญแล้วเรารู้สึกอย่างไร บางครั้งก็อิ่มใจบางครั้งก็แค่ผ่านไปเหมือนกิจวัตรประจำวัน บางครั้งเรากลับรู้สึกเหนื่อยลังเลหรือแม้กระทั่งว่างเปล่า สิ่งเหล่านี้บอกเราว่าการทำบุญที่แท้จริงไม่ได้วัดจากจำนวนเงินไม่ได้วัดจากขนาดของสิ่งของ หรือแม้กระทั่งจากการที่คนอื่นเห็น มันถูกวัดจากใจของผู้ให้ ใจที่บริสุทธิ์ใจที่เปิดกว้างใจที่พร้อมให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนั่นคือหัวใจของบุญ
ลองนึกภาพตัวเองนั่งอยู่ในวัดเงียบๆฟังเสียงระฆังดังเบาๆฟังเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองเต้นอย่างช้าๆในความเงียบนี้คุณจะเริ่มเข้าใจว่าการทำบุญไม่ใช่เพียงการให้สิ่งของ แต่คือการให้ใจให้ความรักให้ความเมตตาให้ความตั้งใจที่ดีต่อผู้อื่น บางครั้งเพียงรอยยิ้มของเราเพียงหนึ่งครั้งการเกื้อมือไปช่วยคนที่ล้มการให้คำพูดดีๆแก่ผู้ที่ท้อแท้ สิ่งเล็กๆเหล่านี้กลับมีพลังมหาศาลกว่าการบริจาคเงินก้อนใหญ่ แต่หลายคนยังไม่เข้าใจหลายคนยังเชื่อว่าต้องทำบุญใหญ่ต้องทำบุญให้คนเห็นต้องทำบุญให้เกินตัว เราลืมมองสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือใจของเรา เราอาจทำบุญด้วยเงินจำนวนมากแต่หากใจเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวความหวังผลตอบแทนหรือความต้องการให้ใครชม บุญนั้นก็จะได้เพียงเล็กน้อย และบางครั้งการทำบุญเพียงเล็กน้อยด้วยใจที่บริสุทธิ์กลับให้ผลบุญมากกว่าที่เราคาดคิด ลองคิดดูว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราเคยทำบุญด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์จริงๆกี่ครั้ง เรามักถูกกระตุ้นด้วยความรู้สึกว่าฉันต้องทำให้คนเห็นว่าฉันดี ฉันต้องทำให้ใครสักคนยกย่องฉัน หรือแม้กระทั่งฉันต้องทำบุญนี้เพื่อให้ชีวิตฉันดีขึ้น ความคิดเหล่านี้แม้จะไม่ได้ผิดแต่ก็ไม่ได้เป็นหัวใจของบุญแท้ เพราะหัวใจของบุญแท้คือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การให้โดยไม่ต้องการให้ใครเห็น การให้ด้วยความรักและความเมตตาที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง และนี่คือสิ่งที่เราจะเริ่มทำความเข้าใจในวันนี้ เราจะเริ่มมองการทำบุญในมุมใหม่ เราจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทุกการให้ทุกการกระทำที่เราเรียกว่าการทำบุญนั้นมาจากใจที่บริสุทธิ์จริงหรือไม่ เพราะการทำบุญไม่ใช่การแข่งขันไม่ใช่การวัดผลลัพธ์ที่ใครจะเห็นมากกว่า แต่เป็นการฝึกฝนใจของเราเป็นการชำระจิตใจให้สะอาดเป็นการเปิดใจให้กว้างเพื่อรับรู้ความสุขที่แท้จริง ลองจินตนาการถึงวันที่เราให้ด้วยใจบริสุทธิ์ วันที่เราให้โดยไม่หวังผลตอบแทน วันที่เราให้โดยไม่ต้องการให้ใครเห็น วันที่เราให้ด้วยรอยยิ้มที่จริงใจด้วยความรักที่แท้จริง เราจะพบความสุขที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยรู้สึก เราจะพบว่าการทำบุญคือการสร้างความงดงามให้กับใจเราเอง การทำบุญไม่ได้อยู่ที่สิ่งของแต่เกิดจากความตั้งใจจากใจของเรา นี่คือหัวใจที่แท้จริงของบุญ และนี่คือสิ่งที่หลายคนมักมองข้าม ในวินาทีนี้หากคุณฟังอยู่ให้ลองหยุดคิดหายใจลึกๆแล้วถามตัวเอง ฉันทำบุญเพื่ออะไร ทำไมฉันถึงทำและใจฉันบริสุทธิ์พอหรือยัง เพราะคำตอบเหล่านี้คือกุญแจที่จะพาเราไปสู่ความเข้าใจที่แท้จริง และเมื่อเราเข้าใจเราจะเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างการทำบุญที่ให้ผลบุญน้อยกับการทำบุญที่ให้ผลบุญแท้ เราจะเริ่มเรียนรู้ที่จะทำบุญด้วยความรักความเมตตาอย่างแท้จริง และในทุกลมหายใจทุกการกระทำทุกการให้ของเราเราจะเริ่มเห็นความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นในใจ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เราจะพาใจไปสู่บุญแท้ บุญที่ไม่ได้วัดด้วยเงินหรือขนาดแต่ด้วยคุณภาพของใจ และในคลิปนี้เราจะเริ่มเดินทางไปด้วยกันเพื่อเข้าใจหัวใจของบุญเพื่อรู้จักความบริสุทธิ์ของใจและเพื่อค้นพบความสุขที่แท้จริงจากการทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ หลายครั้งที่เราทำบุญเราอาจคิดว่าการทำสิ่งที่ใหญ่ที่สุด ยิ่งที่สุดหรือแพงที่สุดคือการทำบุญที่ได้ผลมากที่สุด เรามักเชื่อว่าการบริจาคเงินจำนวนมากการถวายสังฆทานใหญ่โต หรือการจัดงานบุญให้อลังการคือสิ่งที่จะนำบุญมากที่สุด เรามักถูกสอนว่าการทำบุญเช่นนี้คือความดีที่เห็นได้ชัดและใครทำมากก็ยิ่งได้บุญมาก แต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้น การทำบุญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่ของสิ่งของไม่ได้อยู่ที่คนเห็น แต่ขึ้นอยู่กับใจของผู้ให้ หลายครั้งที่เราทำบุญเพียงเพราะอยากให้คนเห็นอยากให้ใครชมอยากให้โลกภายนอกยกย่องเรา บางครั้งเราทำบุญด้วยความคิดว่าฉันต้องทำสิ่งนี้เพื่อให้ชีวิตฉันดีขึ้น เราลืมไปว่าหัวใจของบุญแท้เกิดจากความบริสุทธิ์ของเจตนา เมื่อเราให้ด้วยความเห็นแก่ตัวหรือให้เพราะหวังผลตอบแทน แม้เราจะทำบุญใหญ่โตเพียงใดบุญนั้นก็มีค่าเพียงเล็กน้อย ลองคิดดูว่าเราเคยเห็นใครทำบุญด้วยเงินจำนวนมาก แต่กลับใจร้อนหงุดหงิดหรือขาดความเมตตาในชีวิตประจำวัน บุญที่เขาได้จริงๆน้อยกว่าที่คิด ในขณะเดียวกันเราอาจเห็นใครทำสิ่งเล็กๆ เพียงให้คำพูดที่ดีให้รอยยิ้มให้ความช่วยเหลือเล็กน้อย แม้สิ่งนั้นดูเล็กสำหรับโลกนี้แต่สำหรับใจของผู้ให้และผู้รับมันมีคุณค่าเกินกว่าที่ใครจะวัด
นี่คือความแตกต่างระหว่างการทำบุญแบบเข้าใจผิดกับการทำบุญแบบแท้จริง หลายคนเข้าใจผิดว่าการทำบุญต้องเป็นเรื่องใหญ่โตต้องเป็นสิ่งที่เห็นชัดต้องเป็นการกระทำที่สังคมยกย่อง แต่ความจริงการทำบุญไม่ได้อยู่ที่ภาพลักษณ์ การทำบุญไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินหรือขนาดของสิ่งของ แต่ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของใจเรา ลองสังเกตตัวเองในเวลาที่เราทำบุญ เราทำด้วยใจที่เปิดกว้างไหม เราทำด้วยความรักและความเมตตาหรือเพียงแค่ความคิดว่าต้องทำ เราทำเพราะหวังผลตอบแทนหรือเพราะอยากให้คนอื่นชม ถ้าคำตอบคือหวังให้ใครชมหรือหวังผลตอบแทนนั่นคือสัญญาณของความเข้าใจผิด บุญแท้เกิดจากการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน บุญแท้เกิดจากใจที่บริสุทธิ์ บุญแท้เกิดจากความรักและความเมตตาที่เกิดขึ้นจากใจของเราเอง หลายครั้งที่เราทำบุญเพราะคิดว่ามันคือหน้าที่หรือคิดว่าต้องทำเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น เราลืมไปว่าหัวใจของบุญแท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งตอบแทน มันอยู่ที่ความตั้งใจที่ดีและความบริสุทธิ์ของใจ ลองนึกถึงการทำบุญเล็กๆในชีวิตประจำวัน การให้รอยยิ้มแก่คนที่ท้อแท้ การเอื้อมมือช่วยเหลือคนที่ล้ม การให้คำพูดดีๆกับผู้ที่เหนื่อยหรือท้อแท้ สิ่งเหล่านี้แม้จะเล็กแต่ถ้าเราทำด้วยใจบริสุทธิ์ กลับมีพลังมากกว่าการทำบุญใหญ่โต โดยหวังให้คนเห็น นี่คือความเข้าใจผิดที่หลายคนมักพบเจอ เรามักโฟกัสที่สิ่งภายนอกมากกว่าโฟกัสที่ใจของตัวเอง เรามักคิดว่าการทำบุญใหญ่คือสิ่งดีที่สุด แต่หลายครั้งการทำบุญใหญ่กลับไม่แตะต้องใจเราเลย และหลายครั้งการทำบุญเล็กๆด้วยความรักและความเมตตากลับสร้างบุญใหญ่ในใจอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความเข้าใจผิดเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความไม่รู้ แต่เกิดจากการถูกสังคมและความคิดภายนอกชักจูงใจ เราถูกสอนว่าต้องทำบุญใหญ่ ต้องให้มากต้องให้ใครเห็น เราลืมถามใจตัวเองว่า ฉันให้เพราะฉันรักหรือเพราะฉันอยากให้ใครเห็น นี่คือจุดที่เราจะเริ่มตระหนัก เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างการทำบุญแบบเข้าใจผิดกับการทำบุญที่แท้จริง เราจะเริ่มเรียนรู้ว่าการทำบุญไม่ได้อยู่ที่ขนาดแต่ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของใจ เราจะเริ่มเข้าใจว่าแม้สิ่งเล็กๆก็สามารถสร้างบุญใหญ่ได้ และเมื่อเราตระหนักเราจะเริ่มกลับมามองตัวเอง ทุกการทำบุญที่ผ่านมาเราทำด้วยใจบริสุทธิ์หรือไม่ ทุกการกระทำเราทำเพราะรักและเมตตาหรือเพราะหวังผลตอบแทน และนี่คือการเดินทางที่สำคัญ การเข้าใจความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำบุญคือก้าวแรกสู่การทำบุญที่แท้จริง การเข้าใจนี้จะช่วยให้เราเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำ และเริ่มทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ การทำบุญไม่ได้เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ไม่ใช่เรื่องของขนาดและจำนวนเงิน แต่เป็นเรื่องของความรักความเมตตา และความตั้งใจที่ดีจากใจเราเอง นี่คือหัวใจของบุญแท้ และเมื่อเราเข้าใจเราจะเริ่มเห็นความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นในใจเราเอง หลายครั้งที่เราเข้าใจว่าการทำบุญคือการให้สิ่งของการให้เงินการบริจาคสิ่งของใหญ่โต หรือแม้กระทั่งการทำพิธีทางศาสนาใหญ่โต แต่หัวใจของบุญแท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งเหล่านี้ มันอยู่ที่ใจของผู้ให้ ใจที่บริสุทธิ์ใจที่เปิดกว้างใจที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตา นี่คือหัวใจของบุญแท้ ลองจินตนาการถึงวันที่คุณให้เพียงเล็กน้อยแต่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ คุณยื่นมือช่วยคนที่ล้ม คุณให้รอยยิ้มแก่ผู้ที่ท้อแท้ คุณพูดคำพูดดีๆให้คนที่เหนื่อยล้า สิ่งเหล่านี้แม้ดูเล็กสำหรับโลกภายนอกแต่ในใจของคุณบุญนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะวัด ความบริสุทธิ์ของใจเป็นสิ่งที่สัมผัสไม่ได้ด้วยตาแต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึก เมื่อใจเราเปิดกว้างและเต็มไปด้วยความรักเราจะรู้สึกอิ่มเอมอบอุ่นและสงบ เราจะรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราให้แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเราเอง หลายครั้งที่เราทำบุญโดยไม่ทันสังเกตตัวเอง เราทำด้วยความคิดว่าต้องทำต้องให้ต้องเห็น เราลืมถามใจตัวเองว่า ฉันให้ด้วยความรักจริงๆ หรือฉันให้เพราะอยากให้ใครเห็น นี่คือความแตกต่างระหว่างบุญที่แท้จริงกับบุญที่ทำเพียงภาพลักษณ์ บุญที่แท้จริงเกิดจากความรักความเมตตา และความปรารถนาดีต่อผู้อื่น แม้สิ่งที่เราให้จะเล็กเพียงใด แม้ไม่มีใครเห็น แม้เราไม่ได้รับสิ่งตอบแทนใดๆ บุญนั้นก็จะสะสมอยู่ในใจเราอย่างยั่งยืน ลองนึกถึงรอยยิ้มของเด็กที่คุณให้ขนม ลองนึกถึงความสบายใจของผู้สูงอายุ ที่คุณช่วยถือของ ลองนึกถึงคำพูดปลอบโยนที่คุณมอบให้ผู้ที่ท้อแท้ สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือบุญที่แท้จริง และเมื่อใจเราบริสุทธิ์บุญนั้นจะกลับมาสร้างความสุขให้เราในทุกช่วงเวลา หลายครั้งที่เราเข้าใจผิดคิดว่าการทำบุญต้องเป็นสิ่งใหญ่โต
แต่จริงๆ แล้วการทำบุญเล็กๆ ด้วยใจบริสุทธิ์มีค่าเกินกว่าที่เราคิด เพราะหัวใจของบุญแท้คือความตั้งใจที่บริสุทธิ์ เมื่อใจบริสุทธิ์เราจะให้โดยไม่หวังผลตอบแทน เราให้เพราะรักและเมตตาไม่ใช่เพราะหวังให้ใครชม เราให้เพราะเห็นความทุกข์ของผู้อื่นไม่ใช่เพราะอยากได้สิ่งตอบแทน นี่คือความมหัศจรรย์ของใจที่บริสุทธิ์ มันสามารถเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ ให้กลายเป็นบุญใหญ่ มันสามารถเปลี่ยนการกระทำธรรมดาให้กลายเป็นพลังแห่งความดี และเมื่อเราทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ เราจะเริ่มสัมผัสถึงความสงบที่ลึกซึ้ง เราจะเริ่มสัมผัสถึงความสุขที่แท้จริง เราจะเริ่มเข้าใจว่าการทำบุญไม่ได้อยู่ที่สิ่งของแต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของใจ ลองสังเกตใจตัวเองในทุกครั้งที่ทำบุญ คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อให้สิ่งของให้คนอื่น คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อช่วยเหลือคนที่ลำบาก คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อให้คำพูดที่ดีและความรักแก่ผู้อื่น ความรู้สึกเหล่านี้คือสัญญาณของบุญแท้ ยิ่งใจเราบริสุทธิ์เท่าไหร่ บุญก็ยิ่งเกิดขึ้นอย่างมหาศาล และนี่คือเหตุผลว่าทำไมบุญเล็กๆด้วยใจบริสุทธิ์จึงมีค่ามากกว่าการทำบุญใหญ่โตแต่ใจเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว หลายคนมองข้ามสิ่งนี้ หลายคนยังคิดว่าบุญวัดจากจำนวนเงินหรือขนาดของสิ่งของ แต่แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงภาพลวงตา หัวใจของบุญอยู่ที่ความตั้งใจและความบริสุทธิ์ของใจ เมื่อใจเราบริสุทธิ์ทุกการกระทำเล็กๆจะกลายเป็นบุญใหญ่ ทุกการให้แม้เพียงเล็กน้อยจะกลายเป็นพลังแห่งความดีที่ยั่งยืน ทุกรอยยิ้มทุกคำพูดดีทุกความช่วยเหลือจะสร้างความสุขที่แท้จริงให้เราและผู้อื่น นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่เคยสังเกต แต่หากเราเริ่มสังเกตเราจะเริ่มเห็นความมหัศจรรย์ของใจ เราจะเริ่มเห็นความงดงามของบุญที่แท้จริง เราจะเริ่มเข้าใจว่าการทำบุญคือการฝึกฝนใจของเราให้บริสุทธิ์ และเมื่อใจบริสุทธิ์เราจะเริ่มเห็นความสุขในทุกการกระทำ ทุกการให้จะกลายเป็นบทเรียนที่สอนใจ ทุกการทำบุญจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบและมั่นคง ใจคือหัวใจของบุญ ใจที่ให้ด้วยความรักและความเมตตาคือบุญที่แท้จริง และเมื่อเรารู้จักใจของเราเราจะเริ่มทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ในทุกวัน นี่คือหัวใจของการทำบุญที่หลายคนมักมองข้าม นี่คือความจริงที่เราอยากให้ทุกคนเข้าใจ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่บุญแท้ หลายครั้งที่เรามองการทำบุญในมุมที่ผิด เรามักคิดว่าการทำบุญใหญ่ยิ่งให้มากยิ่งอลังการยิ่งได้ผลบุญมาก เรามักวัดค่าบุญด้วยจำนวนเงินขนาดของสิ่งของหรือความใหญ่โตของพิธีการ แต่ความจริงแล้วบุญไม่ได้วัดด้วยสิ่งเหล่านี้ แม้เราจะบริจาคเงินก้อนใหญ่หรือถวายสังฆทานที่ใหญ่โตแต่ถ้าใจของเราเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวหรือความหวังผลตอบแทน บุญนั้นกลับมีค่าเพียงเล็กน้อย หลายครั้งที่คนเราทำบุญเพียงเพราะอยากให้คนเห็นอยากให้ใครชมอยากให้ตัวเองดูดี หรือบางครั้งเราทำบุญเพราะคิดว่าทำแล้วชีวิตจะดีขึ้นจะโชคดีขึ้น นี่คือเหตุผลที่บุญใหญ่บางครั้งกลับให้ผลน้อยกว่าที่คิด เพราะบุญแท้เกิดจากความบริสุทธิ์ของใจ ใจที่ให้ด้วยความรักและความเมตตาไม่หวังสิ่งตอบแทน ใจที่พร้อมให้โดยไม่ต้องการให้ใครเห็น ใจที่พร้อมรับรู้ความทุกข์ของผู้อื่นและมอบความช่วยเหลือด้วยความจริงใจ เมื่อใจบริสุทธิ์สิ่งเล็กๆก็สามารถกลายเป็นบุญใหญ่ได้ และเมื่อใจเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวการทำบุญแม้ใหญ่โต ก็ให้ผลน้อยกว่าที่คาดคิด ลองนึกถึงตัวอย่างในชีวิตประจำวัน คุณช่วยเหลือคนล้มด้วยมือเปล่า คุณยิ้มให้เด็กที่กำลังร้องไห้ คุณพูดคำปลอบโยนแก่ผู้ที่ท้อแท้ สิ่งเหล่านี้แม้จะเล็กแต่หากทำด้วยใจบริสุทธิ์ บุญนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะวัด แต่หากคุณให้เงินก้อนใหญ่แต่ใจเต็มไปด้วยความต้องการให้ใครเห็นหรือหวังสิ่งตอบแทน บุญนั้นกลับมีค่าเพียงเล็กน้อย นี่คือความแตกต่างระหว่างการทำบุญแบบใหญ่แต่ใจไม่บริสุทธิ์กับการทำบุญเล็กแต่ใจบริสุทธิ์ หลายครั้งที่เราลืมถามใจตัวเองก่อนให้ เราถามไหมว่าฉันให้เพราะฉันรักและเมตตาจริงๆหรือเพราะอยากให้ใครเห็น เราถามไหมว่าฉันให้เพราะอยากให้ชีวิตฉันดีขึ้นหรือเพราะฉันอยากสร้างความสุขแก่ผู้อื่น ความจริงคือบุญแท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราให้แต่ขึ้นอยู่กับใจที่ให้ ลองสังเกตตัวเองเวลาให้สิ่งของ คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อยื่นมือช่วยใครบางคน คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อให้ด้วยความรักจริงๆ คุณรู้สึกอิ่มเอมใจไหม ความรู้สึกเหล่านี้คือสัญญาณของบุญแท้ ยิ่งใจเราบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ บุญก็ยิ่งเกิดขึ้นอย่างมหาศาล และนี่คือเหตุผลที่ทำไมบุญเล็กๆด้วยใจบริสุทธิ์ถึงมีค่ามากกว่าการทำบุญใหญ่ แต่ใจเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว หลายครั้งที่เราทำบุญโดยไม่สังเกตใจ เราทำเพราะอยากให้สังคมเห็น
เราทำเพราะอยากให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น เราทำเพราะอยากได้สิ่งตอบแทน นี่คือความเข้าใจผิดที่หลายคนมักพบ และนี่คือสิ่งที่ทำให้บุญใหญ่กลับให้ผลน้อย แต่หากเราฝึกใจให้บริสุทธิ์ เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เราจะเริ่มสังเกตว่าการทำบุญไม่ได้อยู่ที่ขนาดหรือจำนวนเงิน แต่ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของใจเรา ลองนึกถึงรอยยิ้มของเด็กที่เราช่วย ลองนึกถึงความสบายใจของผู้สูงอายุ ที่เราช่วยถือของ ลองนึกถึงคำพูดดีๆที่เรามอบให้ผู้ที่ท้อแท้ สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือบุญแท้ และเมื่อใจเราบริสุทธิ์บุญนั้นจะสะสมอยู่ในใจเราอย่างยั่งยืน หลายครั้งที่เราเข้าใจผิดคิดว่าบุญวัดจากสิ่งที่เห็น แต่แท้จริงแล้วบุญวัดจากความรักและความเมตตาที่เกิดขึ้นในใจของเรา และเมื่อใจบริสุทธิ์ทุกการกระทำเล็กๆจะกลายเป็นบุญใหญ่ ทุกการให้แม้เพียงเล็กน้อยจะกลายเป็นพลังแห่งความดีที่ยั่งยืน ทุกรอยยิ้มทุกคำพูดดีทุกความช่วยเหลือจะสร้างความสุขที่แท้จริงให้เราและผู้อื่น นี่คือความมหัศจรรย์ของใจที่บริสุทธิ์ มันสามารถเปลี่ยนสิ่งเล็กๆให้กลายเป็นบุญใหญ่ มันสามารถเปลี่ยนการกระทำธรรมดาให้กลายเป็นพลังแห่งความดี
และเมื่อเราทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ เราจะเริ่มสัมผัสถึงความสงบที่ลึกซึ้ง เราจะเริ่มสัมผัสถึงความสุขที่แท้จริง เราจะเริ่มเข้าใจว่าการทำบุญไม่ได้อยู่ที่สิ่งของแต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของใจ ลองสังเกตใจตัวเองในทุกครั้งที่ทำบุญ คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อให้สิ่งของให้คนอื่น คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อช่วยเหลือคนที่ลำบาก คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อให้คำพูดที่ดีและความรักแก่ผู้อื่น ความรู้สึกเหล่านี้คือสัญญาณของบุญแท้ และเมื่อใจเราบริสุทธิ์บุญนั้นจะกลับมาสร้างความสุขให้เราในทุกช่วงเวลา นี่คือความแตกต่างระหว่างบุญใหญ่ที่ใจไม่บริสุทธิ์กับบุญเล็กที่ใจบริสุทธิ์ และนี่คือบทเรียนสำคัญที่เราอยากให้ทุกคนเข้าใจ การทำบุญที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของสิ่งของหรือจำนวนเงินที่เราบริจาค มันขึ้นอยู่กับใจของเรา ใจที่บริสุทธิ์ใจที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตา และบุญที่แท้จริงสามารถเกิดขึ้นได้จากการกระทำเล็กๆ แต่ด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์ ลองนึกถึงวันที่เราให้เพียงสิ่งเล็กๆ แต่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ เราอาจจะช่วยถือของให้ผู้สูงอายุ เราอาจยื่นมือช่วยเด็กที่ล้ม เราอาจให้รอยยิ้มและคำพูดดีๆกับคนที่เหนื่อยล้า สิ่งเหล่านี้แม้เล็กแต่กลับมีค่ามากกว่าการบริจาคเงินก้อนใหญ่โดยใจเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว นี่คือตัวอย่างของการทำบุญที่ได้บุญจริง การให้ด้วยใจบริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทน การให้ด้วยความรักและความเมตตา การให้ด้วยความตั้งใจจริงที่จะช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ของผู้อื่น บางครั้งการให้เพียงรอยยิ้มก็สามารถสร้างบุญใหญ่ได้ เพราะรอยยิ้มนั้นสามารถเปลี่ยนวันที่เหนื่อยล้าของคนอื่นให้สดใสขึ้น บางครั้งคำพูดดีๆเพียงไม่กี่คำก็สามารถเยียวยาจิตใจของผู้ที่ท้อแท้ แม้สิ่งเหล่านี้ดูเล็กสำหรับโลกภายนอกแต่ในใจของผู้ให้และผู้รับบุญนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะวัดได้ หลายคนมักคิดว่าการทำบุญต้องเป็นสิ่งใหญ่ต้องเป็นพิธีการต้องให้เห็นชัดเจน แต่ความจริงการทำบุญเล็กๆด้วยใจบริสุทธิ์กลับให้ผลบุญมากกว่าที่เราคาดคิด ลองนึกถึงคนที่ยื่นมือช่วยเพื่อนที่ลำบากโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ลองนึกถึงคนที่สละเวลาเพื่อฟังความทุกข์ของผู้อื่น ลองนึกถึงคนที่ให้ความช่วยเหลือทางใจแม้ไม่มีใครเห็น นี่คือตัวอย่างของบุญที่แท้จริง บุญแท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งของแต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของใจ และเมื่อใจบริสุทธิ์บุญนั้นจะสะสมอยู่ในใจเราอย่างยั่งยืน เราจะเริ่มเห็นความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นในทุกการกระทำ เราจะเริ่มเข้าใจว่าการทำบุญไม่ได้อยู่ที่ขนาดแต่ขึ้นอยู่กับความรักและความเมตตาที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง ลองนึกถึงความสุขที่เกิดจากการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ลองนึกถึงความอบอุ่นในใจเมื่อเราให้ความช่วยเหลืออย่างจริงใจ ลองนึกถึงความสงบที่เกิดจากการให้ด้วยความรักแท้ สิ่งเหล่านี้คือบุญที่แท้จริง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมบุญเล็กๆด้วยใจบริสุทธิ์ถึงมีค่ามากกว่าการทำบุญใหญ่โตแต่ใจเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว หลายครั้งที่เราทำบุญโดยไม่สังเกตใจ เราทำเพราะอยากให้สังคมเห็น เราทำเพราะอยากให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น เราทำเพราะอยากได้สิ่งตอบแทน นี่คือความเข้าใจผิดที่หลายคนมักพบ แต่เมื่อเราฝึกใจให้บริสุทธิ์ เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน เราจะเริ่มสังเกตว่าการทำบุญไม่ได้อยู่ที่ขนาดหรือจำนวนเงิน แต่ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของใจเรา ลองสังเกตตัวเองเวลาที่ให้สิ่งของ คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อยื่นมือช่วยใครบางคน คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อให้ด้วยใจบริสุทธิ์ คุณรู้สึกอิ่มเอมใจไหม ความรู้สึกเหล่านี้คือสัญญาณของบุญแท้ ยิ่งใจเราบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ บุญก็ยิ่งเกิดขึ้นอย่างมหาศาล และนี่คือเหตุผลที่ทำไมบุญเล็กๆด้วยใจบริสุทธิ์ถึงมีค่ามากกว่าการทำบุญใหญ่แต่ใจเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ลองนึกถึงตัวอย่างในชีวิตจริง การให้รอยยิ้มเพียงครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนวันที่เหนื่อยล้าของคนอื่นให้สดใส การช่วยถือของผู้สูงอายุแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างบุญใหญ่ในใจเรา การฟังความทุกข์ของเพื่อนอย่างตั้งใจโดยไม่ตัดสินหรือไม่รีบแก้ไขสามารถเยียวยาจิตใจและสร้างบุญอย่างยิ่งใหญ่ นี่คือตัวอย่างการทำบุญที่ได้บุญจริง และเราทุกคนสามารถทำได้ทุกวัน แม้เพียงสิ่งเล็กๆแต่ถ้าทำด้วยใจบริสุทธิ์บุญนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการ การทำบุญที่แท้จริงคือการฝึกใจให้บริสุทธิ์ การทำบุญที่แท้จริงคือการให้ด้วยความรักและความเมตตา การทำบุญที่แท้จริงคือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และเมื่อเราทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ ทุกการกระทำจะกลายเป็นบุญ ทุกรอยยิ้ม